สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ขนลุกนึกว่าเชือกติดหมีเดินลากเส้นสีขาวไปมา ช็อกคือพยาธิตัวตืดยาว สิบ เมตร เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานคลิปวิดีโอที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในเวลานี้ เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นช่างภาพแนวสารคดีชีวิตสัตว์ ได้เผยคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นหมีสีน้ำตาลตัวหนึ่ง ที่กำลังเดินไปมาบนถนน พร้อมกับเส้นยาวๆสีขาวคล้ายเชือกติดกับก้นหลายเส้น จนกลายเป็นคลิปไวรัลที่มีผู้ชมกว่า ยี่สิบสี่ ล้านครั้ง โดยเจ้าของคลิปวิดีโอดังกล่าวเผยว่าเส้นสีขาวๆนี้ไม่ใช่เชือกหรือสายร่มชูชีพ แต่แท้จริงแล้วมันคือพยาธิตัวตืด โดยโพสต์ข้อความระบุว่าพยาธิตัวตืดที่อาศัยอยู่ภายในหมีสามารถยาวได้ถึง สิบ เมตร หรือมากกว่านั้น ซึ่งเขาไม่เคยเห็นพยาธิตัวตืดที่ยาวขนาดนี้มาก่อน อย่างไรก็ตามเมื่อคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกออนไลน์ ก็ได้กลายเป็นไวรัลมีผู้เข้าชมคลิปมากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านครั้ง คนกดถูกใจกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนครั้ง และมีผู้ใช้ TikTok เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คอมเมนต์ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่คิดว่าเส้นสีขาวนี้คือพยาธิตัวตืด นึกว่าเป็นเชือกหรือสายร่มชูชีพ นอกจากนี้บางส่วนเมื่อเห็นคลิปรู้สึกขนลุกไม่ไหว และอีกส่วนเห็นใจสงสารน้องหมีอยากให้พาน้องไปรักษา ทั้งนี้พยาธิตัวตืดหรือ tapeworms เป็นพยาธิตัวแบนคล้ายริบบิ้นสีขาวขุ่น ลำตัวมีลักษณะเป็นปล้อง ไม่มีช่องว่างในลำตัว ขนาดยาวตั้งแต่ สองถึงสี่ มิลลิเมตร จนถึงหลายหลายเมตร พยาธิตัวตืดทั้งตัวเรียกว่าสตรอเบอรี่ แบ่งเป็นส่วนต่างๆที่สำคัญ สาม ส่วนคือหัวหรือ scolex คอหรือ neck และปล้องหรือ segment หรือ proglottid ระบบสืบพันธุ์เจริญเติบโตสมบูรณ์ในแต่ละปล้องจะมีอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมียอยู่ด้วยกัน พยาธิตัวเต็มวัยจะพบในลำไส้ของคนและสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง เมื่อเข้าไปในท้องของหมีตัวอ่อนของพยาธิตัวตืดจะเกาะติดกับผนังด้านใน เพื่อเริ่มต้นชีวิตของปรสิตอีกครั้ง พยาธิตัวตืดที่โตเต็มวัยสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยการดูดสารอาหารจากระบบย่อยอาหารของหมีโดยตรง ตามที่เห็นได้จากคลิปวิดีโอดังกล่าว มีความเป็นไปได้ที่หมีตัวนี้จะมีปรสิตหลายตัวพร้อมกัน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ